Kick.
กราบสวัสดี
ต้มผาซ่อนแก้ว
พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เรามาเที่ยว ที่ อำเภอ อำเภอเขาค้อ เรามาเที่ยวเขาค้อนะคะตอนนี้เราอยู่ บนเขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ
เราได้พาลูกทัวร์มานู่นรถเราอยู่ข้างล่าง
รถเราอยู่ข้างล่างค่ะจอดอยู่ข้างล่างนู้นค่ะ ตอนนี้ลูกทัวร์เราก็ ขึ้นรถสองแถวไปแล้วเข้ารีสอร์ทแล้ว
เราก็ไปหาเช่ามา
เราก็หาเลาะค่ะ
หาเช่ามาใส่
<laughs> เราไปเช่ามอเตอร์ไซค์มาค่ะพี่น้อง มอเตอร์ไซค์มาขี่ อากาศดีมาก บรรยากาศ บรรยากาศร่มรื่นโอ้ยเย็นสบาย บนนาบนนาทะเลหมอกบนดอย ชมวิวจะชมวิวนู่นค่ะเราจะไปวัดผาซ่อนแก้วนู่น ไปเลยลูกพี่ อ่ารีสอร์ทไหม ดูรีสอร์ท สวยทั้งนั้นเลย ไฟอ่ะไม่ใช่ โน่นค่ะวิว ทางโน้นจะเป็น ภูทับเบิกค่ะ ทางโน้นทางโน้นภูทับเบิก
ใหญ่เนาะ
อากาศดีมากค่ะทุกคน
ฝนเพิ่งตก
ฝนเพิ่งหยุดตกเมื่อกี้ เราก็ได้ออกมา หาเลาะ
ทางเลยจะจืดๆหน่อยนะพี่น้องนะ ทางแดดนะ
ทางก็จะจืดหน่อย ไปเลยลูกพี่ ขึ้นโนนค่ะ เออเกียร์ต่ำนะคะ น้ำหนักเกินพะนะเย้ย นะ โอ้โห เรามากันสองคนนะฮะ <laughs> เอิ้น <laughs> นุ่นนะ โอ้เขาจะขี่มอเตอร์ไซค์คือเฮาแหละ เขาก็เซาคือกันแหละแต่ว่าเขามาก่อนเนาะ ผาซ่อนแก้ว ที่เลื่องลือ สวยมากค่ะ อันนี้ก็มีเสื้อผ้า ของที่ระลึกขาย
สาว
ไปผู้สาวแม่ผู้สาวผู้สาวสาวพี่น้องผู้สาว
สาวนะบ่เป็นสาวหรอก
อืม เขาจะเมืองผู้สาว เล็กเล็กเลย ยังอยู่ดอก ไปก็เขาบอกว่าไปยังก่อกาแฟยังไงทั้งโน้นนั่นไหม
เอารถไปจอดเลย
ไม่รู้สิเขาให้จอดตรงนี้เหรอไม่มีที่เข้านะ เราก็
ก็ต้องขี่รถกลับไปจอดเข้าเลย
ใช่ ถ้ายังไงพี่น้องเมืองหลักกล่องยุทธาได้ละอ๋อลืมเมืองน้ำ โอ้โห สวยงามมากค่ะ บรรยากาศ
วัด นี่พระบ่ล่ะ
โอ้ยทะเลหมอกก็สวยแต่เขาขึ้นไปอันนั้นก่อนละ
ไม่เอาสิติดเนาะ
เอาเอา เอามันเพิ่งจะน้อยเลย นี่ที่เขามานั่งกินกันในรีวิวอ่ะ
ไปโอเค
ร้านอาหารอยู่ทางหลังข้าวแกงอย่าง โรงทานก็มีนะเราไปแวะโรงทานไหมเรา
ไปลงทาง
<laughs> ร้านพิซซ่า ร้านพิซซ่าของลุงคอม โอ้นี่ที่เขาจะมารีวิวกันเนี่ย เอามาตามรอยทุกคนนะ ก่อนจะมาก็สำรวจข้อมูลมานิดหน่อย
ไหน
ว่าเฉพาะผู้มางานเท่านั้น อันนี้มันเป็นอหย่าง
ครับครับ
โอ้โหฟุตบาท
โอ้ยเบิ่งวิวนี่นะป๊าด
คูณที่เขาบอกว่า
นี่นี่นี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งวิวนี่
ทะเลหมอกว่าว่าเสียวว่าเสียวบ่กล้าขับมาจอดเดี๋ยวเด้อเนี่ยเด้อ
เบิ่งเนี่ย เพื่อรถไปจอด
ผู้หนึ่งน่ะบ่กล้าถอยหรอวะ โห หาโอกาสได้ยากนะคะจะได้มานั่งมอเตอร์ไซค์ <laughs> ฟินเวอร์ นี่เดี๋ยวว่าเขาคาดนี่อย่างเนี่ยเป็นต้นคาด ไป
เออมาเที่ยวนี้
ไปเลย
มาเที่ยวนี้ไม่ผิดหวัง หันไปแล้วปุ๊บ
ไม่นั่นโน้นๆนี่เหรอล่ะนี่หรือเปล่าเนี่ยนี่ไหม นี่ไหม นี่เป็นทางโน้นนี่ไหม
ใช้เกียร์ต่ำแล้วเร่งเครื่องกันนะ จอดก่อนพี่น้องใส่เกียร์ต่ำเร่งเครื่องกัน
นี่อันที่อันนี้เงื่อนนั่น เออเพราะงั้นบอกว่าตรงไป โอ้ยพระอาทิตย์ตกแล้ว พี่น้อง <laughs> ที่ตกแล้ว ก่อนนั้นแน่นหน่อยนะน้องนะไม่ใช่ว่าเขาลงลงนะนะ
ตอนนี้
รัดขากรัดแน่พี่น้องทางมา
เที่ยวโลกขึ้นไป
โอ้ยอีเคียเขาขึ้นบ่ได้ดอก บ่มาดอก ขี่มอไซค์อะดีแล้ว เรามอไซค์คนละคันเลยผู้ใดขึ้นมา โอ้ของเขากลางเต็นท์เลย
เนี่ย สุดยอด อ๋อ
ไป
ไหนว่าลาดยางไหนว่าเกียงแต่คนลาดยาง
ลาดยางสวยด้วย
เกียงเลย มอไซค์จะลงมือเลย ไปหาไป โอ้ดีพิเศษ เลยเร็วเลย
ได้ละเขาให้กินกาแฟอยู่ร้านไหนล่ะ
กินกาแฟยังครับ
อ๋อ
ไม่เปลี่ยน
เดี๋ยว ชมวิวไปแล้วว่าสร้างเขาสิให้เขาลาด โอ้สวยมากเลย อ๋อ ทำมาจะทางผลพี่น้อง เออเออเออ
ผู้ใดมา เกียงเลย ดีผู้ใด โอ้ไฟฟ้ามาหอดคนเกียงเลย
โอ้สูงคักว่าตรงเนี้ย คุณอ่ะพี่หอดโรงแรม
แต่ว่าสัตว์
หมูอือเลย เออ
อือ
เย็นสบายเลย
เออเขาออก
เอาวันนี้รถไมคโครลงไมคโครไมคโครกับมาคือกันวันโวนะฮะวันโวนะฮะวันโวเท่าไหร่ก็ไม่รู้
โอ้แล้ว เอ๊ะ มันกันนี่คือเกียงแท้
เออขึ้นมาได้ไหนไหนวันโบขึ้นมาได้ไหนครับพี่น้อง
นี่รถปูนไหม นี่รถปูนนี่ไหม
หรือว่าเขาอยู่นี่แล้ว
อ้าวตรงนี้กล้าคนเนียนเหรอเกียงไหม
อ๋อ
เออต่างตึกเลย
เออคือตำรวจเขาจะลากรถแมคโครขึ้นมาได้ไหนท่านล่ะ
ยางถึงมาเอาเหรอ
อุ้ย
เอ้เกียงตัวนี้ขึ้นมาได้ไหมนี่ อ๋อ เกียงแต่เจ้าจะขึ้นยังไงบัดนี้ ติด
โอ้ยมึงทางไงส่วน
โอ้สวรรค์ เขามีทางอื่นขึ้นมาบ่นี่
อาจจะมีทางขึ้นก็ได้
ต้องขึ้นมาทาง โรงเตี้ยมโรงเตี้ยม
คือเอาลงเตรียมเหรอ ลงเตรียมสู่ขอบ ขอบฟ้าว่านี่พวกอาจารย์กับสิมานี่ละติ ถ้ากันขี่รถใหญ่ขึ้นมานี่แหละโรงเตี้ยมนี่แหละเพิ่นว่าสิมา
ร้านจอด
โอ้ย มันเป็น นี่ไงเราจะเราจะแวะร้านไหน
เตรียม
โอ้โรงเตี้ยมนี่ติเขามาไทย
มันว่าโรงเตรียม
มาเขาไปกินโรงเตี้ยมเนี่ยแหละมันไม่กินอย่างโรงเตี้ยม
จักเหรอ หมดทางครับซื้อซื้อก็ว่าไปเลย
เตียมคอฟฟี่
คือแพลตฟอร์ม จอดรถแล้ว
เจ๊ เออจากนี้แหละ โอ้ถึงแล้ว เรามาที่สูงที่สุดเลยเมื่อกี้มันยังไม่สูง
คนผาซ่อนแก้ว เดี๋ยวมายังมาผาซ่อนแก้วสูงหน่อยโรงเตรียมสูงด้วย
เลหมอก สวยมาก
ผาปิดหนังมาหมดละ
เอามาเดใส่อยู่นี่เด็ ตอนนี้เราได้มาถึงโรงเตียม โรงเตียมโรงเตียม
รถตู้ก็เลย ท่านได้นอนเลยรถตู้ผู้เจ้า
พาเที่ยวเหรอเนาะ กันหน่อย ตอนนี้เราถึงโรงเตียมแล้วค่ะ
ไป ไปเก็บแพลตฟอร์ม
เดี๋ยวเข้าไปดู เดี๋ยวถ่ายให้ดูต่อไปนะคะ แล้วมันเข้าไป
โอ้เตรียม
ไงบ้างคะบรรยากาศ
บรรยากาศดีครับดีเวอร์สุดยอด กับการพาลูกค้ามาเที่ยว แล้วเราก็ได้เที่ยวด้วย
แล้วเลย
โอเคนะครับ พี่น้องก็ได้ชมไปด้วย เบิ่งเบิ่งบรรยากาศพี่น้อง อันนี้ก็โรงเตียม
ตรงนู้นเป็นวัดผาซ่อนแก้วนะคะหมอกปกคลุมไปหมดแล้ว
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ตอนนี้เราอยู่กับเมฆหมอก นี้เป็น โรงเตียมอยู่
เป็นร้านอาหาร
เลยวัดผาซ่อนแก้วขึ้นมาอีกนะคะขึ้นเนินใหม่ไกลอยู่นะคะ
มองหาเป็นร้านอาหารเหมือนอยู่ร้านน้ำ
แต่ว่าสามารถมองเห็น
แม่นบ่ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผอ.พจน์แม็คโครแอนด์บัสซิ่งด้วยนะครับ หากผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อ เอฟ ซี เอ้ย ได้พาพี่น้องมาเที่ยวมาชมเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายขอบคุณครับ